ดันมโยคาไวจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐา,านแล้วหวังว่าท่านทั้งหลายยังคงจำคำสมาทานคนนั้นได้วไวมาหังพระกวาตะพาวังตุมหากังปริจฉชามิ ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จระสัมาสัมพุทธเจ้าความจริงคำนี้เมื่อกล่าวแล้วถ้าจำได้แล้วก็คิดไว้เสมอท่านทั้นหลายจะไม่มีความชัว่วเกิดขึ้นมาในใจเลยความชั่วทั้งหลายที่ต้นที่ท่านทั้งหลายจำเป็นจะต้องละมัตะวงัง นั่นก็คืออารมณ์ที่ติดอยู่ในกรรมอารมณ์ทั้งห้าประการคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสีประการหนึ่งก็คือความโลภอยากจะได้ทรัพย์สินให้เข้ามาเป็นของตนให้มันมากขึ้นเท่าไรก็าตามเกาะอ,อยู่ที่เกาติดอยู่ในลาภยศเสรินสุข วความโกรธความเพียงบาตความหลงในการทะนงตนว่าเป็นผู้พิเศษลืมความตายนี่ขอท่านหลายที่สมาทานแล้วพิจารณาตัวเองไว้เสมอว่าอารมณ์แห่งความเลวทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนี้มันมีอะไรอยู่บ้างที่อยู่ในจิตของตน เราเประกาศตนเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระทศพลบรมสารสนาสัาสมมสัพพุทธเจ้าแล้วกล่าวว่าขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระองค์คำว่าม,มอบกายถวายชีวิตจะหมายความม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามความดีทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมสัพพุทธเจ้าทรงสอน แล้วก็ละความชั่วทุกอย่างให้ไม่ไม่ให้เกิดขึ้นในจิตอารมณ์อย่างนี้มีในใจของท่านครบทนแล้วหรือยังแล้วต่อไปก็ไปคุยกันถึงปฏิปทาของท่านโพธเท่าความจริงปฏิปทาของท่านโพธเท่าเป็นปฏิปทาที่ไม่ยากเพราะเป็นปฏิปทาของบุคคลในปัจจุบันเราเอง ไม่ใช่ว่าจะไปอ้างเอาสมัยองค์สมเด็จัวสัมมาสุนพุทธเจ้าถึงเกินวิสัยที่พวกเราจะฟึงฟังได้จะพึงเห็นนี่คนในสมัยเราเรานี่สามารถทําได้แล้วก็ไม่ใช่ทําได้คนเดียวเวลานี้ในประเทศไทยถ้าเอากันแค่มักเบื้องต้นคือพระโสดาปฏิมักคือพระโสดาปฏิผล ขึ้นไปตามลำดับถึงอหรหัตผลเราจะนับเป็นร้อยเนี่ยมันไม่ได้เสียแล้วผมก็ไม่กล้านับว่าว่าจะเป็นพันหรือเป็นหมื่นนี่ผมไม่รู้แต่ถ้าปริมาณร้อยแล้วก็รู้สึกว่าน,น้อยเกินไปถ้าจะาถามว่าท่านนหลายลรานั้นอยู่ที่ไหนถ้าอยากจะทราบมันก็ไม่อยาก ทำใจของเราให้เข้าถึงเสียก่อนถ้าใจของเราเข้าถึงเมื่อไรเราก็พบได้เหมือนนั้นแล้วก็รู้ได้เหมือนนั้นแต่จงระวังนะอย่าคิดว่าตนดีเมื่อเราเลวต้องมีความรู้สึกตัวคิดว่าเราเลวอยู่เสมอนั่นแหละมันจึงจะดีมาถึงปฏิเวทาของท่านบทเท่านี้ ตั้งแต่องค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสตร์สันดาสมาสุภเดียวทรงมีกระแสรับสั่งใน่นดับต้นจนกระทั่งถึงที่สุดที่ผมเล่ามาเป็นการย่อเพื่อความเข้าใจถ้าอยาพูดกันให้หมดไปก็ต้องมาทึกันหลายพันเทปเพราะตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มถึงเวลาตีสองทุกคืน เป็นเวลาหนึ่งเดือนท่านสอนเรื่องทุกอย่างเดียวมีการฝึกจิตท,ที่เราจะชนะจิตแต่มันต้องชนะกันเป็นจุดๆในอริยรสัจท่านจัดทุกไรืเป็นเบื้องต้นให้รู้จากทุกอย่างเดียวว่าอะไรมันเป็นทุกข์จำปฏิเวทาที่ท่านสอนไว้ด้วย แต่ว่าผู้ท่านจำได้ถึงแม้ว่าจะไม่อริยมรรคอริยผลก็ถือว่าเป็นสาธุชนคนดีได้หรือว่าเป็นกัญญาณนะชนคนทรงฌานได้แล้วดูกำลังใจของเรานะว่ากำลังใจของเราพอใจในการมาคุณห้าหรือเปล่ากำลังใจของเราพอใจในการพอกพนทรัพย์สินหรือเปล่า กำลังใจเขาเราพอใจในความโกรธความเยาบาดหรือเปล่ากำลังใจเขาเรายังหลงคิดทนองตนว่าเป็นผู้เลิศหรือเปล่าคำว่าเป็นผู้เลิศหมายความนึกว่าเราดีนึกว่าเราเป็นผู้วิเศษคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระอรียเจ้าคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระผู้ทรงชันนี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ดี ต้องจำพระบาลีว่าอัตนาจโจทยตตาหนังเราจะกล่าวโทษโจทยหาความผิดอารม์ใจของเราไว้เสมอเห็นว่าอะไรมันบกพร่องตรงไหนทำลายตัวนั้นให้พินาศไปอย่าจะเกียรตกายในความโลภในความโกรธความเพยาาียบบัดการหลงไหลฝ่ฝันในการมคุณทั้งห้าประการ ติเตนโลกธรรมนั่นเป็นความเลวที่น่าสลดใจที่สุดเป็นอนุนว่าเมื่อรับฟังอริยสัจมาแล้วองค์สมเด็จพระบดีโปรกระทรงสั่งว่านัตนบัตินี้เป็นต้นไปฉันให้เวลาจริงๆสามเดือนถ้าในเกตเวลาสามเดือนนี้มาคืนที่แล้วรู้สึกว่าจะพูดไปว,วันหนึ่งเดือนเหน่อยมากเหลือเกิน อาจจะพลาดไปนิดหนึ่งพระโพดิมาดูสามเดือนไม่ใช่หนึ่งเดือนเรื่องขออภัยด้วยว่าเมื่อวานเหนื่อยมากจัดเหนื่อยเกือบจะตั้งตัวไม่ไหวแต่ว่าท่านนันหลายคงไม่ได้สังเกตคิดว่าผมยังดีอยู่หรอมั้งนี่ดีไม่ดีเพราะจะตายจากท่านไปไม่ไก็ได้พราว่าท่านนันยสังเกตกิริยาผมไม่เป็น ผมมีความรู้สึกว่ามีพระไหลยองค์นี้ดูผมไม่เป็นหรอกแต่ก็มีหลายองเหมือนกันที่มีความฉลาดดูผมเป็นถ้าดูเป็นไม่เป็นผมจะเป็นผมจะตายเขาช่างอะไรผมไม่แปลกตายเมื่อไรผมก็สบายเมื่อนั้นเป็นนมัาการอยู่แล้วก็อยู่เพื่อเป็นการสำนองคุนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าร่างกายมันตายมาเลยผมก็มีความสุขเป็นอนุนวาเวลานั้นท่านสั่งไว้เรื่องทุกข์ให้เวลาสามเดือนถ้ากล่าวว่าในเวลาสามเดือนนี้ในขณะจิตใดถ้าเธอยังเห็นว่าโลกนี้ส่วนใดส่วนหนึ่งมีความสุขฉันจะไม่สอนเธอตลอดชีวิต สำหรับโูท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างถ้า,ากระทบเขาแบบนี้มีความรู้สึกววนไหวไหมเช่ในใดเวลาที่องค์สดจจอมใจจะไม่มาสอนไหมความรู้สึกของท่านเป็นยังไงผมไม่คาดไม่คิดจะบอกแต่เพียงว่าความรู้สึกของพระพุทธเจ้า ท้าด้รับฟังอย่างนั้นท่านรู้สึกท่านยิ้มในใจใช่ว่าอย่างนั้นตามบันทิงของท่านท่านกล่าวว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระสูงถันจะบอกว่าเธอถ้าจะยังคิดอยู่ถึงความทุกข์ในความสุขในโลก,กอะไรมันไม่มีทุกข์ให้รมเป็นเอกาตารมถ้าความจริงในการรับฟังมันก็เป็นเอกาตารมอยู่แล้ว พระองค์สมเด็จพระบาทที่แก้วจะสอบเวลานั้นก็ใช้ได้แล้วก็อย่าลืมนะจะคิดไปหาว่าพระพุทธเจ้างโง่ประสิีธิ์ก็ไม่รู้แต่ความจริงท่านรู้แต่ท่านท่านให้โอกาสเป็นลีลาขององค์สมเด็จพระโรมโลกกันนาทท่านผู้เท่าท่านบอกว่าเวลานั้นท่านไปทไหนก็ดีนั่งอยู่เดินอยู่นอนอยู่ แล้วยืนอยู่ทำกิจกับคนอื่นก็ดีมีธุระภารกิจในการรับแขกทำภาระการงานก็ดีให้นคนผ่านไปผ่านมาก็ดีความรู้สึกที่มันไปจำใจมีอย่างหนึ่งแน่นถนัดมันไม่คลายจากอารมณ์นั่นก็คือเห็นคนหรืเห็นสัตว์รู้สึกว่าเขาทั้งหลายน่าสงสาร คนละสัตว์ที่กําลังเดินไปทํางานทําการเดินไปทํางานเดนินกลับบ้านดีไม่ดีไอ้วัดที่อยู่นะั้นมันเปลี่ยวมันเป็นทางผ่านขหนุ่มสาวที่จะพากัานเข้าไปคุยในปา่าเห็นหนุ่มสาวที่เดินมาคูก่กันก็ดีนั่งรถยนต์นั่งรถจักรยานซ้อนกันมาก็ดีกําลังจะเข้าไปสู่ป่าแค่มองหน้านแล้วก็สลดใจ ที่อโอนหนอนนี่เขาทั้งหลายไม่รู้ว่าอะไรเป็นทุกข์เลยกามารมเป็นเครื่องบางหน้าให้เกิดความโห้คิดว่าอารมณ์อย่างนั้นมันเป็นสุขแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นอาการของความทุกข์ทุกข์เพราะต้องหลีกเล่นผู้ใหญ่และคนอื่นเกรงว่าเขาจะเห็นในการพร่ำพร้อยในด้านของความรัก แต่เท่านหลเหล่านั้นก็ไม่ได้นึกถึงทุกข์ที่มันยะพึงมีมาขานาถ้าร่วมรักกันเข้าแล้วอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยาอะไรที่มันเป็นทุกข์ที่มีตามมาอีกมากมายนะักแต่เขามองไม่เห็นและนอกจากนั้นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งน,นั่นก็คือท่านเห็นคนและสัตว์ทั้งหมดวัตถุทั้งหมดมันสกรปรกไปหมด อารมณ์จิตสลดเหลือเกินเห็นหญิงชายเดินควงคู่กันไปมองเห็นทั้งหญิงทั้งชายมันเน่าหมดเลิอกดีแต่ในเนา่ากำลังใจที่จะคิดผูกพันนัไม่มีเห็นเน่าแล้วก็เห็นทุกข์่ต่คิดว่าถ้าเขาจะมายกยอปอกปั้นคนทั้งหลายเหล่านี้ให้ร่วมรักกับเราเพื่อความสุข กรามนั่งคิดว่า,าจ้างเท่าไรเราจึงจะต้องการค่าจ้างประเภทนั้นสักแสนล้านหรือว่าโกดล้านกาลังใจมันใส่หมดเท่าไรก็ไม่ไหวแล้วจะให้ไปประคับประคองสากศพที่เน่าเละแบบนั้นนึกถึงนิดในสมัยที่อยู่ในป่าชัดที่ต้องต่อสู้กับ อารมณ์ของความเหม็นเน่าของซากศพเวลานั้นอารมณ์นั้นกลับเข้ามาอีกประสานกันนอกจากว่าจะเห็นคนมีทุกข์สัตว์มีทุกข์ก็จะเห็นความเน่าของคนความเน่าของสัตว์ไม่ใช่เห็นว่าแต่ความเน่าของคนอื่นเห็นความเน่าของตัวด้วยรู้สึกตัวว่าความโง่แท้ ที่เราเคยหลงไหลฝ่ายฝันในกามาคุณห้ามีรูปสวยเป็นต้นนี่ความระยำจริงๆที่จิตคิดคือคิดจะพอพบครูทรัพย์สมบัติให้มันมีอยู่แต่ความจริงข้อนี้เป็นของไม่ยากเพราะว่ามีมันโตปฏิทานตาดนาตัดสินใจมาตั้งแต่บทใหม่ๆว่าขึ้นชื่อว่าความรักระหว่างเพศ ถ้ามีความแน่วแน่ในดวงจิตคิดว่าเราจะมีคู่ครองเมื่อไรเราจะศสึกเมื่อน,นั้นจะไม่ยอมให้ผ้ากาวสาวาพัดเขาองสมเด็จไระจอมไตรบรมศสสดา,ศา,ศามัวมองในจริยาแห่งความเร็วสามของเราในรายการดีสองถ้าความปรารถนาในการร่ำรวยในทรัพย์สินทั้งหลาย นี่จะไม่มีในจิตใจของเราแต่ความเลวทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาในในจของเราถือว่าเราเลวกว่าสัติดรจฉานเพราะว่าสัติดรจฉานไม่มีความโลภโมโทสันในทรัพย์สินเราจะสึกทันทีจะไม่ยอมให้ผ้ากาสาวพัดขางองค์สมเด็จพระจินศีมาหุ้มหอ่อความเลวของเราไว้ให้เศร้าหมอง แค่นั้นเป็นอนุว่าอารมณ์ท้งสำเรกายก็เป็นอารมณ์ไม่หนักในเรื่องศึกษาความทุกข์เห็นคนทุกคนมามีความรู้สึกว่าเขาทุกข์ใจของเราก็คิดว่าเวลานี้เรากำลังสิงสู่อยู่กับร่างกายที่เตรียมไปด้วยความทุกข์แล้วเมื่อรู้สึกว่าทุกอย่างนี้รังเกียจว่ามันเป็นสิ่งเศร้าหมองใจ ร่างกายเต็มไปซกศพมีสภาพมันเดินศพเดินได้ร่างกายเราร่างกายเขาก็เหมือนกันเห็นคนสวยแสนจะสวยเท่าไหรก็สลดใจมากเท่านั้นยิ่งเห็นคนแต่งตัวสวยๆมากเท่าไรใจก็หดหูมากเท่านั้นอีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกสงสารเพระโอนนหนอเขาไม่น่าจะงโง่อย่างนี้เลย การแต่งตัวแบบนั้นเป็นการปรารถนาในการคลองคู่เมื่อสภาวะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่น่าจะอยู่รับสภาพการคลองคู่ให้มันเป็นทุกข์ถ้ามีแขกมาหาเขามักจะถามว่ามีความสุขดีหรือมีความสบายดีหรือ อารมณ์ท่านหลายที่มีอยู่เป็นประจำวันมันมีความสุขทุกวันหรือยังไงก็ได้รับตอบแก่นคนทุกคนว่าไม่มีใครมีความสุขบางคนก็หนักใจในทรัพย์สินไม่พอใช้บ้างบางคนก็หนักใจในเรื่องหนี้สินเป็นต่อที่มีอยู่กับเจ้านี่บ้างบางคนก็บอกว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ มันป่วยไข้ไม่สมบายไม่เลือกเวลาถึงแม้ว่าจะพยา,ายามรักษาอย่างไงมันก็ไม่หายถ้าบางคนหนักไปกว่านั้นถ้าพูดบอกว่าชาตินี้ทั้งชาติทําบุญทุกอย่างบดพระบดเนนทอดกทิกทนทอดพระปาสร้างสันลาสร้างบทฟังเทศธรรมทุกอย่างแต่ว่าบุญกุศลไม่ได้ช่วยเลยร่างกายป่วยไข้ไม่สบาย ฟังดูแล้วก็น่าสงสารแต่ความจริงไม่ใช่ไม่สงสารอาการที่เขามีความทุกข์อย่างนั้นสงสารว่าเขาโง่เกินไปไม่ได้มองดูตัวของตัวเองว่าไอ้ความชั่วอะไรมันสร้างไว้บ้างท่านชาตินี้ก็ดีใช่ก่อนก็ดีเนี่ยอาศัยเวลานั้นสองในวิชาสามทรงอยู่แล้วแต่ว่ากันไปท่านบอกว่าท่านทรงวิชาสามอารมณ์ตอนนี้ขอท่านหลายโปรดทราบ ว่าท่านผ่านพระโสดาบันมาแล้วฉะนั้นอารมณ์ไปจําใจของท่านก็คือหนึ่งตอนเช้ามดืดเต้นขึ้นมาแล้วข้าพิญญาพระสมาบัติตามกระแสะรับสั่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาเป็นปกติเวลาจะออกเดินบิตบัติทรงไว้นใระยะชันหนึ่งหชันสอง ถ้าเวลาคนที่มาคุยด้วยจิตทรงอยู่ในอุปจารสมาธิเมื่อว่างจากกิจถึงการคุยเขาพาสมาคมอยู่สงัดจิตทรงอยู่ในฌานแปดบางฌานสี่บางจิตมีรมเพลิดเพลินอ,อยู่ในฌานอารมใจเป็นสุขคลายออกมาถึงปฐมฌานในอุปจารรสมาธิจิตก็ทรงเห็นโลกเป็นทุกข์เห็นโลกเต็ไม่ปด้ความสุขปรก ธรรมโลกที่หมายถึงโมงสัตว์คือว่าคนละสัตว์ใจิตใจก็สงัดจากอารมณ์ของกิเลสเป็นอันว่าคำให้สัญญาขององค์สมเด็จพระบรมมก,กระเชตถ้าแยกกล่าวกันไปจริงๆท่านทรงได้เสร็จแล้วก่อนที่องค์สมเด็จพระงีแก้วจะจากไปเป็น,นัันว่าข้มันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่รับฟังปฏิบทา,าของท่านโพเทาบางทีท่านนั่นหลายจะหนักใจว่าเราทําไม่ได้อย่างนั้นนี่ท่านเก่งเส็จแล้วท่านฝึกฝนมาดีแล้วถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็มองดูตัวสมัยว่าท่านพูนเท่าพูนนั้นท่านมีอาการสามสิบสามท่ามีอาการสิบห้า ความจริงท่านก็มีอาการาองเหมือนเราเป็นลูกชาวบ,บ้านเหมือนกันมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับเราเรามาก่อนแต่ว่าทำไมท่านชนะใจท่านได้ในระดับนี้ก็เพราะว่ากำลังใจของท่านนี้มีความเฮี้ยมเกรียมเด็ดเดี่ยวมั่นคงเพราะตามสติของท่านตามที่ท่านบันทึก ท่านมีอารมณ์ประจินใจอยู่เสมอว่าขึ้นชื่อว่าคำว่าไม่สามารถจะไม่มีสำหรับเราในชีวิตนี้ทั้งทางโลกและทางธรรมรวมความในด้านทั้งความดีและความชั่วจะไม่มีคำว่าไม่สามารถเมื่อมีความปรารถนาจะทำอะไรต้องทำได้ทุกอย่าง ชาวบ้านทำอะไรได้เราต้องทําได้เขามีสิบนิ้วสำหรับมือมือสองมือสิบนิ้วเท้าสองเท้าสิบนิ้วท่านก็ไมีมือก็มีมือสองมือสิบนิ้วเท้าสองเท้าสิบนิ้วเหมือนกันในเมื่อเรื่องของคนทําได้ทําไมเราจะไม่ทมําเองได้นี่เป็นอารมณ์เด็ดเดี่ยวของท่านนี่นก็ท่านปฏิบัติความดีมีความตายเป็นเดิมพัน อันนี้ก็หมายความว่าถ้าทําไม่ได้ยอมตายเสียดีกว่าอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ของพระอราหันต์บอกไว้ด้วยถึงแม้ว่าเวลานั้นจะไม่ได้อราหารันต่ก็ต้องถึงอราหันต์แน่ถ้าคิดอย่างนี้ในอะไรบ้าง่เป็นยอมให้บกพร่องภารกิจหน้าที่ทั้งหมดที่เป็นคันธะทุระทุกอย่างทั้งด้านวิชาการในการงานไม่ยอมให้บกพร่อง ถือว่าจะต้องมีอารมณ์จิตเข้มข้นไม่ใช่จะมานั่งภาวนาอย่างเดียวให้เป็นลากผลอย่างนี้มันไม่ได้เพราะอารมณ์ใจไม่มีการสัมผัสกับอารมณ์ที่มีเป็นฝ่ายตรงกันข้ามไม่มีการต่อสู้ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าเคยประสบมาแล้วว่าคนที่หลีกเลี่ยงจากคันธาธุระหลีกเลี่ยงจากโลกธรรม เวลาอยู่คนเดียวสงบสงัดแต่พอมาสัมผัสกับโลกธรรมเข้าจิตใจปลิวไหวสติตั้งไม่อยู่ในเมื่อได้รับคําสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูความจริงพวกเราเรียนกันมากกว่าท่านพวกเราที่รับฟังในฟังมามากแต่ว่าใจถึงไหนบ้างว่าใจตัวเองท่านรับมาเพียงเท่านั้นท่านยันทุกอย่าง ถ้าสมมุติว่าบรรดาท่านนั้นหลายอยากจะถามว่าถ้าตัวเองไม่ได้พิญญาพระสมาบัติอย่าลืมน,นะคําว่าพิญญาพระสมาบัติต้องเป็นพระอริยเจ้าจริงจะเข้าได้แล้วก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าที่เคยผ่านในพิญญาที่เป็นฌานโลก,กีมาก่อนแล้วท่านเองก็ใช้ยันเข้าไปถึงสมมาบัติแปด ฟังตอนนี้ก็คงจะนั่งคิดสิฉันไม่ได้อย่างนั้นนี่คันจะทำได้หรือต้องถามว่าไอ้ตัวเองนะ่ะมันดีถ้ามันเลวฟังมาแล้วเท่าไหร่ทำไมจึงไม่ทำถามตัวมันดูตัวอย่างพระเจ้าคุมบาลนี่ถามตัวจจเห็นแก่ตัวหรือว่าจะเห็นกับศาสนา สะสมความเลวอะไรไว้ในใจไว้ไบ้างความรักในโลกธรรมความโลกความโกรธความหลงมีอะไรบ้างดึงมาออกมาเสียห,หมดห้ามหันฟันทิ้งเข้าไว้อย่าไปพอกพูนกำลังใจด้วยความเดีย๋ยวจะบอกว่าหมาอยากจะเป็นเฮีย,ยได้ไง เย้ากลิ่นเฮี้ยเย้าลายเฮี้ยเขาไปผีสังฝังไม่ในใจไอ้หลายสิ่งที่มันเป็นเฮี้ยมันจะไหลามาขน,นอกด่ามันแบบนั้นสิถ้าใจมันเลวแล้วก็ด่าแบบนั้นบอกเองนี่มันเลวกว่ here, าเฮี้ยใช้แล้วนี่นี่คนด่าตัวเองกันแบบนี้อัตนาจทเลียตานังไม่ใช่ทําเป็นผู้พิเศษถ้าเราจะทําบ้างทํำยังไงเวลาจะหมดเริ่มจากจุดแช่เมื สรงอารมณ์สมาธิให้มันทรงสูงสุดที่สุดเท่าที่เพิ่งเราจะเพิ่งสรงได้ทรงให้นานเท่าไรได้ก็ยิ่งดีอย่ารีบถอนเมื่อเวลาคลายมาแล้วจิตตั้งอยู่ในอุปจาระและ้วปัทหมาชานอยู่ตลอดทั้งวันถ้า,ารมจะสันะ้นหลบก็ที่สงัดนิดหนึ่งทาจิตให้ทรงทั้งจิตสูงอารมณ์สมาธิสูงสุดเท่าที่เพิ่งทําได้ จะทํางานทําการอะไรอยู่ก็ตามไอสมาธิจะไปน,นั่งคาตมัดนั่งปั๊บเพียบอยู่เสมอเลยนะมันไม่มีผลหรอกมันต้องทรงได้ทุกขณะไม่ติดการงานที่เราทําอยู่ให้จิตมาทรงอยู่ในรงของความดีในขั้นอุปจารสมาธิหรือวัฏฏมชัชันวันทั้งวันอย่างนี้ความเป็นพระอรหันต์มันจะไม่ใช่ของยากถ้าภายหลังจะบอกว่าง่ายจะเกิน ถ้าใครออกมาจากสมาธิอีกก็จะวิปัสสนาญาณตามที่ศึกษามันแล้วเนี่ยเราศึกษาก็ยังท่วมแล้วไม่ใช่แค่พอดีแล้วจิตมันฟุ้งสั้นไปทีทิ้งวิปัสสนามาจากอารมณ์สมาธิสล,ลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ความดีมันก็จะปรากฏชัด คำว่าทุกที่อมสมเด็จระทรงสวัสดิโสภาพสอนท่านผู้เฒ่ามันเป็นของไม่ยากสำหรับเราผู้เอาดีแต่ว่าน่าสลดใจอยู่นิดนะบางทีเดินไปเดินมาเห็นพระบางท่านเก็บตัวมากเกินไปคนน่าสงสารค้าพยากรใดๆจะเพิ่งคิดว่ามันจะได้ตามคำพยากรนะถ้าปฏิบัติตนอย่างนั้น มันจะไม่ได้อะไรเลยเพราะเราหมกมุ่นเกินไปอาราบรนดาท่านทั้งหลายเวลานี้ก็หมดแล้วขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำร,รงจิตให้มันทรงอยู่ในอิริยาบถท,ทั้งสี่นั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอธิยาศัยจึงกาจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี